ทุกข์ อุกอัง เหงา เศร้า วิตกกังวลเรื่องอิหยัง อย่าสุเก็บไว้คนเดียว หีบฝ่าวนำมาโสกัน ซอยกันหาปองออก ในรายการ คลายกังวล สุขสันต์วันพฤหัสบดีที่เท่าไหร่เนาะหนุ่มแหวนวันนี้วันที่สิบเก้าเนาะ เดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือ สองพันยี่สิบสอง เด้อค่ะเด้อ พี่อาป้าอ้วนทองทิพย์หานประดิษฐ์ค่ะ ย่าอ้วนก็ได้นะคะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมบ่ว่าจะอยู่ตรงใดของประเทศไทยและอยู่หม่องใดของโลกนี้ที่ยังบ่หลับนะคะ <laughs> อยู่นำกันเด้อค่ะเด้อ กับไลฟ์สดค่ะ รายการคลายกังวลนะคะ ซึ่งนำเสนอโดยองค์การก้าวไปสู่ความสว่างค่ะ ทางเพจ LHM Thailand on the Air นะคะ บ่ายโมงครึ่งเป็นต้นไปค่ะ มื้อนี้ก็มากับหนุ่มแหวนสุวิชานนท์มหาหิงอยู่ตรงนี้นะคะ หนุ่มตั๊กนรเศรษฐ์ศรีเสวกอยู่ห้องโน้นนะคะ สองหนุ่มสองมุมนี่ก็เบิ่งแยงในเรื่องของเทคนิค และมาฮอดแล้วมื้อนี้ก็หวังว่าท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ พี่น้องปองป่ายจะอยู่ดีสำบายกันเป็นส่วนใหญ่เนาะค่ะเนาะ ส่วนผู้ใดที่เจ็บไข้บ่สบาย บ่ว่าจะได้รับเชื้อโควิด สิบเก้า โอมิครอน หรือว่าเป็นแนวใดก็ตามนะคะ ที่เฮ็ดให้พี่น้องบ่สบายทั้งกายและใจก็ขอพระเจ้าทรงโปรดเบิ่งแยงรักษาหายไวๆเด้อค่ะเด้อ หายไวๆ ให้มีสุขภาพดีทั้งกายและใจ และก็ขอพระเจ้าอวยพรให้มีเงินใช้จนล้นมือล้นไหลไปสู่ผู้อื่นนะคะ เป็นการแบ่งปันนะคะ ให้เข้ากับเรื่องราวที่เราจะได้ยินได้ฟังมื้อนี้ก็คือเรื่องการทำความดีแบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่น หรือเป็นพรสำหรับผู้อื่นนี่ล่ะค่ะ แต่ก่อนนั้นขำๆมีไหมวันนี้หนุ่มแหวนมีเรื่องอะไรไหมครับ โอ้ย เจ้าก็ได้เนาะ <laughs> เอากะซั่นกะเอาเรื่องนี้ก็แล้วกันเนาะ เรื่อง เอ่อ ผีหลอกนะคะ ช่วงนี้เปิดเทอมแล้วเนาะ ลูกหลานก็เริ่ม อ่า อาทิตย์นี้เป็นอาทิตย์แรกเนาะ สำหรับการเปิดเทอมเป็นส่วนใหญ่นะคะ แต่สำหรับบางหม่องที่เป็นอินเตอร์ก็เพิ่งปิดนะคะ ก็ไปเปิดบ่คือหมู่ก็เปิดพร้อมนานาชาติพู้นล่ะค่ะ เพราะว่าเป็นอินเตอร์เนาะ ซูมที่เปิดแล้วนะคะ ก็มีห้องเรียนห้องหนึ่งนะคะ ช่วงบ่ายๆจังซี่ละพอเด็กน้อยเข้าเรียนเนาะ ครูก็เลยถามเพื่อจะให้เด็กน้อยแบบ อืม บ่ง่วงนอนว่านั้นเถาะ เออ อ่าเด็กๆว่าซั่น ช่วยกันบอก เอ่อ ชื่อสัตว์ป่ามา คนละหนึ่งชนิดว่าซั่น อ่า ก็มีหลายคนเนาะบอก อ้าว เสือครับ ช้างครับ ลิงครับ แมวครับ อ๋อ แมวมันบ่ แมว แมวป่า
แมวบ่ แมวป่า
แมวป่า <laughs> ส่วนเด็กชายแดงก็กำลัง สับพงก งกงกอยู่เนาะ ครูก็เลยเอิ้นจาดเลยล่ะ เด็กชายแดง อึ๊บ เปิดเด็กชายแดงตื่นตกใจนะคะ ยืนขึ้น ครูบอกอ่ะ ยืนก็ยืน ยืนขึ้น แล้วครูก็เลยบอกว่า บอกชื่อสัตว์ป่ามาหนึ่งชนิด เพื่อนๆก็บอกกันหมดแล้วเนี่ย เด็กชายแดงคิดจักพักหนึ่งก็เลยบอกว่า เออ เออ ผีหลอกครับครูครับ มันแม่นบ่ล่ะคะ ผีหลอกอะมันเป็นสัตว์ป่า อ๋อ เพราะว่า อ่า คนอีสานบ้านเฮาก็จะบอกว่า เอ่อ ไปป่าช้าก็บอกว่าไปผีป่าหลอก แม่นบ่ ผีป่าหลอก
อ่าผีปลาหลอก
ก็เลย ก็เลย
แสดงว่าบ่แม่นผีจริงนี่
ผี
ผีหลอก
ผีป่าหลอก แปลว่าผีหลอกเป็นสัตว์ป่า แม่นบ่คะ
บ่
อ้าว บ่แม่นติ
บ่
มีคำก่อนนี่ก็เอามาฝากมาตอนป้าอ้วนเด้อค่ะเด้อ พอได้ยิ้มได้หัวเราะต่ออายุไปนำกันนะคะ และบัดนี้นะคะ ก่อนจะได้ฟังเรื่องราวดีๆที่ป้าอ้วนจะนำมาแบ่งปันนะคะ ให้พี่น้องได้มีความสุขนะคะ กับบทเพลงแรกก่อนเด้อค่ะ เพลงแรก วันนี้นะคะ เป็นงานเพลงของ Crossover Music นะคะ กับเพลงที่ชื่อว่าแบ่งปันเพื่อเปลี่ยนแปลงค่ะ เพลงที่มีความหมายดีๆ พี่น้องตั้งใจฟังนะคะ และรับพระพรค่ะ
เพียงสิ่งเล็กๆที่เธอให้ฉัน จะรู้ไหมว่ามันสำคัญมากเท่าไร ในเวลาที่ยากลำบากและไม่มีใคร ยังไม่เดียวดายเพราะเธอยื่นมื มา อยากจะขอบคุณที่ทำเพื่อฉัน เธอแบ่งปันให้กัน หัวใจฉันเปลี่ยนไป เธอมาทำให้ใจว่างเปล่า กลับมีความหมายรับรู้ด้วยใจ โลกเปลี่ยนไปเพราะเธอ แบ่งปันเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เธอนั้นให้มาฉันได้เห็นด้วยสองตาว่ารักนั้นเป็นอย่างไร และฉันจะแบ่งปันให้ผู้คนที่ทุกข์ใจใช้ชีวิตส่งมอบไปด้วยรักอย่างที่เธอได้เคยให้มา อยากจะตอบแทนที่ทำเพื่อฉัน ยังไม่ลืมถ้อยคำที่เธอเคยบอกไว้ จะมีใครที่ยากลำบาก แบ่งปันได้ไหม แค่ยื่นมือไป เปลี่ยนแปลงโลกด้วยกัน แบ่งปันเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เธอนั้นให้มาฉันได้เห็นด้วยสองตาว่ารักนั้นเป็นอย่างไร และฉันจะแบ่งปันให้ผู้คนที่ทุกข์ใจใช้ชีวิตส่งมอบไปด้วยรักอย่างที่เธอได้เคยให้มา แบ่งปันเพื่อเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เธอนั้นให้มาฉันได้เห็นด้วยสองตาว่ารักนั้นเป็นอย่างไร และฉันจะแบ่งปันให้ผู้คนที่ทุกข์ใจใช้ชีวิตส่งมอบไปด้วยรักอย่างที่ฉันนั้นเคยได้รับมา
ขอบคุณนะคะ Crossover Music ที่ได้ผลิตเพลงดีๆนะคะ แบ่งปันเพื่อเปลี่ยนแปลง ให้เฮาได้เปิดได้เป็นพรสำหรับพี่น้องปองป่ายนะคะ ที่จะได้แบ่งปันสิ่งดีๆแก่กันและกันนะคะ และมื้อนี้ป้าอ้วนก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ ที่อยากนำมาฝากพี่น้องนะคะนำมาจากเว็บมาสเตอร์ค่ะ เรื่องก็มีอยู่ว่านะคะ เด็กชายชาวจีนคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในเมืองมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์กำลังเก็บเงินเพื่อซื้อจักรยานคันหนึ่ง แต่เมื่อเขาเก็บเงินได้สามปอนด์เขาก็เริ่มคิดว่ามีบางอย่างที่เขาน่าจะทำได้มากกว่าการซื้อจักรยาน นั่นก็คือการช่วยคนจีนที่กำลังทนทุกข์อยู่ในประเทศจีนในเวลานั้นนะคะ จากการรุกรานของประเทศญี่ปุ่นนะคะ เขาทราบดีว่าชาวจีนเป็นจำนวนมากกำลังอดอยาก ดังนั้นเขาจึงไปที่ร้านขายขนมปัง นำเงินสามปอนด์ที่เขาเก็บออมไว้นั้นไปซื้อขนมปังเพื่อส่งไปยังประเทศจีนสำหรับชาวจีนที่กำลังอดอยาก และหลังจากนั้นเขาก็ได้นำขนมปังไปที่สำนักงานคณะกรรมการเพื่อช่วยเหลือชาวจีนนะคะ เจ้าหน้าที่เมื่อเห็นขนมปังที่เด็กชายนำมาบริจาคก็ทราบดีว่า ทราบดีว่ากว่าที่ขนมปังเนี่ยจะไปถึงเมืองจีน มันก็คงจะบูดและทานไม่ได้ซะแล้ว แต่เขาไม่ต้องการทำร้ายความรู้สึกของเด็กชายคนนั้น จึงได้นำขนมปังไปขายแก่คนจีนที่อยู่ในมะนิลา ซึ่งไม่น่าเชื่อว่ามันสามารถขายได้เป็นเงินถึงสิบปอนด์นะคะ จากสามปอนด์ได้สิบปอนด์ และเมื่อคณะกรรมการเห็นเช่นนั้น ก็ได้แนวทางที่ดี จึงนำเอาเงินสิบปอนด์ไปลงทุนซื้อขนมปังมาขาย และก็รณรงค์เพื่อช่วยเหลือผู้อดอยากในประเทศจีน ภายในสามวันเขาสามารถหาเงินได้จากการขายขนมปังถึงสามร้อยปอนด์นะคะ จากสามปอนด์ไปเป็นสิบปอนด์ จากสิบปอนด์ไปลงทุนซื้อขนมปังมาขายต่อได้ถึงสามร้อยปอนด์นะคะ และก็ส่งไปบริจาคที่ประเทศจีนในนามของเด็กชายคนนั้นนะคะ แต่เรื่องมันก็ไม่ได้จบแค่นี้ เมื่อชาวอเมริกันคนหนึ่งที่กลับจากมะนิลาได้นำเรื่องนี้ไปเล่าให้เพื่อนของเขาฟัง จนมันไปเข้าหูของเฮนรี่ฟอร์ดนะคะ ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทผลิตรถยนต์ นะคะ ซึ่งเรื่องความเสียสละของเด็กชายชาวจีนคนนี้ก็เป็นที่ประทับใจเขาและภรรยาของเขามาก เขาจึงส่งเงิน ยี่สิบ ดอลลาร์ไปให้คณะกรรมการเพื่อช่วยเหลือชาวจีน เพื่อซื้อจักรยานให้กับเด็กชายคนนั้นหนึ่งคันนะคะ เอ่อ จาก จากที่เขาจะซื้อจักรยานในราคา สาม ปอนด์นะคะ และแม้จะได้จักรยานแล้วเด็กชายคนนี้คนนั้นนะคะ ก็ยังมีความปรารถนาที่จะช่วยเหลือพี่น้องชาวจีนที่ยากจนของเขาต่อไป เขาจึงตัดสินใจให้เช่าจักรยานของเขาค่ะ ในราคาชั่วโมงละ สอง ชิลลิงนะคะ และส่งเงินที่ได้นั้นไปที่ประเทศจีน เมื่อเรื่องนี้ถูกเผยแพร่ออกไปนะคะ เงินจากจักรยานคันนี้สามารถช่วยเด็กกำพร้าชาวจีนถึง สิบห้า คนนะคะ จักรยานคันเดียวที่ซื้อด้วยเงิน ยี่สิบ ปอนด์นะคะ เอาไปให้เช่าชั่วโมงละ สอง ชิลลิงนะคะ ได้ช่วยเด็กชายที่ยากจนชาวจีนถึง สิบห้า คน ที่พักอยู่ในบ้านช่วยเหลือขององค์กรคริสตชนในประเทศจีนนะคะ และเรื่องนี้ก็มีข้อคิดสะกิดใจนะคะว่า องค์พระเยซูเจ้านะคะ ขณะที่พระองค์ทรงดำเนินอยู่ในโลกนี้นะคะ พระองค์ก็ทรงสอนสาวกของพระองค์นะคะว่าท่านทั้งหลายเป็นแสงสว่างของโลก เมืองที่อยู่บนภูเขาจะไม่ถูกปิดบัง ไม่มีใครจุดตะเกียงแล้วเอามาวางไว้ใต้ถัง แต่ย่อมตั้งไว้บนเชิงตะเกียง จะได้ส่องสว่างแก่คนในบ้าน ในทำนองเดียวกัน แสงสว่างของท่านต้องส่องแสงต่อหน้าคนทั้งปวงหรือต่อมนุษย์ทั้งหลายนะคะ เพื่อคนทั้งหลายจะได้เห็นกิจการดีของท่านและสรรเสริญพระเจ้าพระบิดาของท่านผู้ทรงสถิตในสวรรค์นะคะ ข้อนี้ก็คือพระธรรมมัทธิวบทที่ห้าข้อสิบสี่ถึงสิบหกนะคะ และแม้ว่ากิจการดีที่เราทำจะเป็นเพียงเรื่องเล็กๆน้อยๆ ถ้าเปรียบเสมือนแสงสว่างอันน้อยนิด แต่ถ้าแต่ละคนร่วมมือร่วมใจกันทำความดีเล็กๆน้อยๆ เมื่อรวมกันก็จะเป็นแสงสว่างที่ยิ่งใหญ่ แห่งความดีที่ช่วยปลุกมโนธรรมของผู้คนให้หันมาเห็นคุณค่า และทำความดีกันมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะใน ในสังคมของเฮาซุมื้อนี้นะคะ มีสงคราม มีโรคระบาด มีการแก่งแย่งชิงดีกัน และก็ยังมีความลำบากยากจนอยู่เต็มไปทุกประเทศเลยนะคะ เพราะว่าโรคระบาดก็เฮ็ดให้คนตกงานเฮ็ดให้ธุรกิจซบเซาเฮ็ดให้มีคนจนเพิ่มขึ้น และแถมยังมีอุทกภัยอีกในหลายๆประเทศนะคะ เพราะฉะนั้นโลกของเฮาต้องการคนดี ต้องการความดี ต้องการความสว่าง ให้กับผู้คนที่อยู่ในโลกที่มืดมน จนหนทางขัดสนหลายคนฆ่าตัวตาย เพราะฉะนั้นมื้อนี้คนละไม้คนละมือนะคะ ซอยกันส่องส่องสว่างให้กับหัวใจหลายๆดวงที่กำลังมืดมน และแบ่งปันข้าวปลาอาหารให้ผู้ที่กำลังขัดสนนะคะ และบทเพลงต่อไปนะคะ งานเพลงของ Crossover Music เหมือนกันนะคะ กับเพลงที่ชื่อว่าแสงสะท้อนนะคะ ลองดูว่าเป็นแสงสะท้อนแบบไหนนะคะ สะท้อนมาถึงใจของไผหลายๆคนแบบไหน แล้วเดี๋ยวหลังเพลงนะคะ จะมีการอธิษฐานค่ะ ถ้าพี่น้องคนใดที่ติดตามรายการอยู่ในตอนนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับพวกเฮานำ แล้วก็อย่าลืมอ่าเม่นนะคะ เม่นว่าได้ฟังแล้วได้แง่คิดมุมมองอย่างดีๆ หรือมีคำแนะนำติชมได้หมดเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และถ้ามีหัวข้อที่อยากให้อธิษฐานพิมพ์มานะคะ ฟังเพลงก่อนเดี๋ยวมาอธิษฐานค่ะ แสงสะท้อนของ Crossover Music ค่ะ
เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทาง มีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัว ให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมาย เรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำ ให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชม เมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจ เพื่อรับใช้ประกาศพระนา ม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป เพราะในโลกใบนี้ ต้องมีแสงสว่างนำทาง มีคนมากมายหมดหวังต้องการรักเติมในใจ ในค่ำคืนมืดมัวให้ข้าเป็นแสงสว่างส่องไป บอกกับคนมากมายเรื่องพระองค์ ขอทรงตรัสในใจ มีสิ่งใดที่ข้าควรทำให้พระองค์นำความคิดให้เป็นเหมือนน้ำพระทัย ให้ทุกคนชื่นชมเมื่อเห็นพระองค์ยิ่งใหญ่เพียงไหน มอบร่างกายและจิตใจเพื่อรับใช้ประกาศพระนาม ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็น ให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้ชีวิตนี้สะท้อนรักของพระองค์ให้คนมากมายได้เห็นให้ข้าเป็นพระพรเพื่อคนทุกคนมาถึงความจริง ให้ความรักนี้ที่มีเป็นแสงนำทางให้เรานับจากวันนี้ ให้ชีวิตที่มีเป็นแสงสะท้อนไป ให้คนรู้ว่าใครที่นำข้าไป
ขอบคุณนะคะ Crossover Music ที่ได้ผลิตเพลงดีๆ เพราะๆ มีความหมายเนาะ เพื่อให้เฮาได้เปิดได้ใส่ได้เป็นพร เป็นแสงสะท้อนให้กับคนอื่นๆนะคะ ที่ฟังอยู่ค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะคะ ที่ได้เม้นมานะคะ เดี๋ยวก่อนอ่านเม้นแล้วก็อธิษฐานนะคะ ฝากข้อพระธรรมอีกสักสองข้อก่อนนะคะว่าบุคคลที่ให้แก่คนยากจนจะไม่รู้จักการขัดสน แต่บุคคลที่ปิดตาของเขาเสียจากการนี้จะได้รับการแช่งสาปมาก และอีกข้อนะคะ จงอย่าละเลยที่จะกระทำการดี และจงแบ่งปันข้าวของซึ่งกันและกัน เพราะเครื่องบูชาอย่างนั้นเป็นที่พอพระทัยพระเจ้านะคะ และไหนขอดูเม้นหน่อยนะคะ เม้นเม้นมีใครเสนอให้อธิษฐานเผื่ออะไรไหม สวัสดีครับป้าอ้วน โอ้ สุวิชานนท์มหาเฮงสวัสดีครับ ที่โคราชเสียงดังฟังชัดครับ ฝนตก <laughs> โอ้ยแหวนเอ้ยเจ้าก็ได้เนาะ ขอบคุณนะครับ นั่งอยู่นี่ก็เห็นโคราชฝนตกวันแหม เอาอะไรของใครอีกเนี่ย อ๋อ ปรเมศ ไหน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  โอ้ มีเยอะอยู่นะเนี่ย โอ้ บอกเยอะเลย อ่านไม่ทันตาลายแล้วเด้อนี่ <laughs> โอ้ยเนาะเจ้าก็ได้ อ๋อ May God bless you May God bless you all ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับ ขอบคุณนะครับ นานปรเมศ คุณนกอนงบอกว่าสวัสดีค่ะป้าอ้วนและทีมงานทุกท่านเพลงเพราะนะคะ ขอบคุณค่ะ คุณบูชาคำแก้วสวัสดีครับป้าอ้วนและทีมงาน สวัสดีครับ แล้วก็คุณปรเมศ ปัจฉิมวิวัฒน์นะคะ ฝากทุกท่านที่จะอธิษฐานเผื่อการศึกษาของผมนะครับ ได้ครับ แล้วก็คุณปรเมศก็บอกว่าข้าแต่พระเจ้า พระองค์ทรงช่วยมนุษย์และสัตว์ให้รอด อาเมน ถูกต้องแล้วครับ พระเจ้าทรงประทานแสงแดดและน้ำฝนให้มนุษย์และสัตว์มีชีวิตอยู่และรอดมาได้จนถึงซุมื้อนี้นะคะเฮาจงขอบพระคุณพระองค์ค่ะ และแล้วก็มาถึงเวลาที่เราจะได้อธิษฐานต่อพระเจ้าสั้นๆด้วยกันนะคะ รวมใจกันอธิษฐานค่ะ พระเจ้าพระบิดาขอบคุณสรรเสริญพระองค์สำหรับบ่ายวันนี้ ที่เราได้เข้ามาที่จะร้องทูลขอต่อพระองค์ถึงความปรารถนาในใจของเราทั้งหลาย ขอพระองค์ที่จะทรงโปรดอวยพระพรประเทศไทยของเรา เพื่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ที่จะมีสุขภาพพลานามัยที่ดี มีพระทัยที่เบิกบาน อวยพรคณะรัฐบาลที่จะดูแลบริหารประเทศชาติบ้านเมือง ที่จะให้เจริญรุ่งเรืองขึ้น และสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศชาติบ้านเมืองของเราให้ลุล่วงไป ขอให้คนไทยทุกคนมีความรักสามัคคี ปรองดองกัน ช่วยกันและกันที่จะดูแลประเทศชาติบ้านเมืองของเราที่บรรพบุรุษของเรา ส่งมอบให้พวกเราที่จะเป็นผู้ดูแลต่อไป และขออวยพร คุณปรเมศที่กำลังศึกษาเล่าเรียน ไม่ว่าท่านจะเรียนอยู่ในสาขาวิชาอะไร ขอพระองค์ทรงโปรดประทานสติปัญญา ประทานความรอบรู้ความเข้าใจในการศึกษาและในการดำเนินชีวิตที่จะมีชีวิตที่เป็นพรและก็ประสบความสำเร็จ อวยพรลูกหลานทุกคนที่เปิดเทอมแล้ว ทั้งคณะครูด้วย และก็นักศึกษานักเรียนทุกคนที่เปิดเทอมแล้ว ที่จะมีความปลอดภัยในการที่ไปนั่งเรียน ทุกคนที่จะปลอดภัยจากโควิดร้าย และให้มีสติปัญญา มีความสุขในการเรียนหนังสือเพื่อที่จะพัฒนาตัวเอง เพื่อที่ลูกหลานของเราเหล่านั้นจะดูแลประเทศชาติของเราต่อไปด้วย อวยพรพี่น้องทุกท่านที่ฟังอยู่ไม่ว่าจะอยู่ใกล้หรือไกล ผู้ที่เจ็บไข้ไม่สบาย ขอพระองค์ทรงโปรดแตะต้องรักษา โปรดประทานสุขภาพที่ดี ทั้งกายและใจให้กับทุกท่านทุกคน ขอมอบทีมงานของเรา ผู้ที่กำลังเดินทางโดยเฉพาะท่านผู้อำนวยการ และสามีของท่านที่ไปเยี่ยมเยียนครอบครัวที่อเมริกาก็ขอให้ท่านปลอดภัย และก็ทีมงานของเราทุกคนด้วยที่จะปลอดภัยจากโรคร้ายด้วยเช่นเดียวกัน เราจึงอธิษฐานทูลมอบทูลขอทุกสิ่งที่ได้พูดออกไปและที่เป็นความปรารถนาในใจให้อยู่ในการอวยพระพรของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ค่ะและครั้งต่อไปนะคะ เราจะพบกันในวันพฤหัสบดีที่ สิบหก เดือนมิถุนายนเดือนหน้านะคะ เพราะว่าครั้งนี้ป้าก็ขอขอแลกกับอาจารย์ท่านอาจารย์อำนวยเรืองชาญนะคะ ที่จริงเมื่อวานจะจะต้องเป็นเวรของท่านที่จะไลฟ์รายการอะไรนะ เพราะคุณคือ เอ้ยไม่ใช่สิ เพื่อคุณกำลังใจนะคะ แต่ว่าป้าอ้วนมีอืมบอกแล้วจะได้ไปเที่ยว
เออ
<laughs> ก็คือจะได้ไปเที่ยวนะคะ วันอาทิตย์นี้จะไปภูเก็ตนะคะ ไปเที่ยวภูเก็ตสองคืน พีพีสองคืน ก็ดีใจค่ะ ก็เลยเออขอบคุณอาจารย์อำนวยที่ให้แลกเวรด้วย เพราะฉะนั้นเวรของป้าอ้วนนะคะ หรือว่ารายรายการคลายกังวลนะคะ จะมาไลฟ์ครั้งต่อไปวันพฤหัสบดีที่ สิบหก นะคะ แต่ก่อนนั้นอาทิตย์หน้าวันอังคารก็จะเป็นของเพราะคุณคือที่รักอาจารย์ชุมพลคุ้มพันแย้ม อ๋อ มีคนขอเพลงด้วยเหรอ อ๋อ หลานปรเมศนะคะ ขอเพลงพระคุณพระเจ้าด้วยครับวสันเดี๋ยวนะคะเดี๋ยว จะได้ฟังเป็นเพลงสุดท้ายนะคะแต่ก่อนนั้น ก็ไม่มีแล้วเนาะก็แจ้งแล้วรายการคราวหน้าเพราะฉะนั้น ก่อนจากกันนะคะก็ขอพระเจ้าทรงสถิตอยู่ด้วยอวยพระพรให้ทุกท่านทุกคนที่ฟังอยู่ณตอนนี้หรือว่าฟังย้อนหลังก็ตามนะคะให้มีสุขภาพดีทั้งกายใจและก็ขอให้มีเงินใช้จนล้นมือจนกว่าจะพบกับป้าอ้วนย่าอ้วนและก็หนุ่มตักหนุ่มแหวนในวันที่สิบหกเดือนหน้านะคะวันนี้ลาไปก่อนให้มีความสุขกับบทเพลงพระคุณพระเจ้าโดยคุณปูอัญชลีจงคดีกิจนะคะสวัสดีค่ะ
พระเจ้า นั้นแสนชื่นใจ ช่วยได้ คนชั่วอย่างฉัน ครั้งนั้นฉันหลง พระองค์ตามหา ตาบอด แต่ฉัน เห็นแล้ว บ่วงมาร วางไว้ ทุกภัย หลายอย่าง ตามทาง ฉันพ้น มาแล้ว แต่เพราะพระคุณ ฉันจึง คลาดแคล้ว พระองค์นำฉัน กลับบ้าน พระคุณ ซ่อนให้ ใจฉัน